ครับผมพี่น้อง มื้อนี้ พาพี่น้องมาไก่ครับผม ลืมสวัสดีครับสวัสดีครับผม ไปทั้งบุญบ่เพื่อจะไปบุญบ่นี่ เอาไปแล้วมองดู ผมคือบ่กล้าเสี่ยงปานใด รถเพิ่นแรงมันไปได้เนาะ <laughs> พี่น้องรถเพิ่นแรงเพิ่นกล้าลุยครับผม เออ หุ่นรถครับผมพี่น้อง ทั้งบุญแห่งหลายครับเดี๋ยวอย่าพี่น้องเบิ้งครับผม นี่ครับ เบิ้งเอาครับผม นี่ หลายครับพี่น้อง
มาแต่เช้าพุ่นแล้ว โอ้ ทาแล้วละอย่างนี้
สะดุ้งครับผมนี่ฝีมือสะดุ้งจะกลับบ้านแล้วบ่นี่
กลับบ้านตัว
พี่น้องครับผมผมผมก็มาเพิ่นจะกลับแล้วครับมาแต่เช้าหุ่นบ่
เออ
หนักบ่นั่น ขนาดกระแบงเครื่องใส่ถังผมก็ได้ครับเครื่องหนึ่ง <laughs> หนักเนาะ สีซอยนะ <laughs> สีซอยให้มันเบาลง <laughs> เออเอาทีมงานไปแล้วครับผม ไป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 ก่อนไปก่อน เอ้ย ว่าท่านทีมงานครับผมพี่น้อง ผมจะว่าลงไปหรอกครับผมจะเบิ้งของเพิ่นก่อนครับผมนี่
มันจะยาง
นี่ครับผมสะดุ้งคือกันนะครับนี่กำลังจะกลับบ้านครับเพิ่นพ่อแล้วครับผมนี่
พอแล้วพอแล้ว
เหลี้ยมันใส่แล้วว่ากัน
<laughs> มันเหลียวมองใจแล้ว
โอ้ยพอเปล่าป้าผุนมิตรไล่ตะลิงอยู่นี่
อุ้ย
นี่
บ่ผมบ่งานหรอกผม
ตามมาติกคอยเต็มตะเศร้า
เต็มแล้วบ่อยู่นี่
เต็มเลย
ปะตัวพี่น้องเพื่อจิกันหมู่แม่นว่าแต่เท่านี้นะครับเดี๋ยวเจพี่น้องเบิ่งอีกครั้งหนึ่งครับผม
เพ่เพ่ ติดผีน้ำมันนี่พี่มันยังมันบ่แมนเสือผา
เอาหัว
ใส่พุ่นกระติก
อ๋ออันนั้นเต็มเอาน้ำแข็งใส่ครับผม
เขาอัดน้ำแข็ง เออ
นี่ก็เต็มมาเลยโอ้
นี่นี่
คุณ
อัดไปแล้วนี่
ที่กินเบิด
นี่ก็เต็มมาเลยเนี่ย
ปลาล่า
อ๋อเฮ็ดปลาแดก พี่น้องปลางามๆครับผมปลาขาวปลายังโอ้ยอ่อนซ้อนครับผมผู้ก็เจ้าได้วะผู้ผมหัวกะมา <laughs> ติดตามครับว่าผมจะหมานคือเป็นบ่ ติดตามครับอันอันนี้ไปใช้นี่ สมเด็จโอ้เพิ่นบ้านเพิ่นบ่ไก่ครับ
ไปฟ้าเสวยฟ้าฟ้าเสวยไก่
อยู่ใส่ครับสัน
ผมอยู่ไกลครับบุรีรัมย์เปิดครับผม
โบ
เพื่อได
บุรีรัมย์เปิด
เด้บ้านเดียวกันค่ะน่ะ เอ้ยอยู่อำเภออะไร
อยู่อำเภอห้วยราชครับผม
นี่เพิ่นก็อยู่บนอำเภอคือกันเด้
บ่
กันตึมคือกันได้นี่กัน
<laughs> ปุ่นทั้งมันหนึ่ง อีกทั้งหนึ่งครับผมพี่น้อง
เคนดงเคนดง
กำลังแบกขึ้นมาครับผมอยู่ไกลนะครับ ปุ่นครับผมพี่น้องแบกขึ้นไปแล้วครับ แต่ว่าผมหัวก็มาครับผมพี่น้อง เออเอา ติดตามครับ ผมจะหาทายผู้เจ้าได้ครับผมพี่น้อง นี่เจ้าหนึ่งครับผมเพิ่นกำลังจะเอาขึ้นไปเพิ่นเมื่อยเพิ่นเลยบ่
ไปเฮ้ยย่อย่อ
บ่ได้ขึ้นไปครับนี่ เศร้าเมื่อยครับผมมันเมื่อยนี่
กับอีหน่อย
ก้มอยู่นี่ครับ อุ่นอีกผู้หนึ่งกำลังแบกมากครับผม จนได้เศร้าเมื่อยเอาลงไปครับผมออกไปหลายๆ เออ เอา ติดตามครับผมไปเรื่อยๆจนกว่าสิกลับบ้านครับ พี่น้องครับผมโอ้โหเขาเจ้ายอดสะดุ้งครับ เออ นี่ ผมสิบ่ลงไปไกลครับผม ผมจีย่างอยู่แถวใกล้ๆนี่แหละครับ ถ้ามันมีเสียงดินเสียงหยังผมจะวานแถวนี่แหละพี่น้อง ติดตามครับผมมา คำบ่ได้ก็ไปเบิ่งของปืนเอาเด้อมื้อนี้ มามาอุ้ยน้ำครับผม ผมจะย่างอ้อมไปลินไปทางนี้แหละครับติดตามครับผมมา พี่น้องเพิ่นมากกว่าผมครับผม มืดครับผมมันมืด
มืดมืด
นี่นี่ป่าเพิ่นครับ ผู้พาผมมาทายกับพามาครับคำมืดมืดอุ้ย อ่า ศิวะ ศรีแก้วครับอย่าเบิ่งเท่ามือนี่คือสิบ่ได้เห็นหยังดอก <laughs> ศิวะ
ไป
ศรีแก้วครับผม ครับผมผู้ใดเอิ้นผู้ใด พี่น้องเดี๋ยวผมวานจักหน่อยก็ได้ครับผม อืม ยังก็ต้องท้ายแล้วยังก็ต้องเฮ็ดละมือนี้ พี่น้องครับผม เพิ่นบอกว่าป่าห้องครับผมแต่ว่าผมฟังบ่ออกครับ
โอ้นั่นแหม่เสียงยาวยาวลูกปลาใหม่นั่นแหม่
อายอะเนาะ บ่ทางในห้ามถือ
มาไกลไปนี่เจ้าน้ำข่อยไหม
หามันถือกลุ่มใหญ่เลยปฏิเสียดายแล้วบ่ทายฮะ
เจ้าน้ำข่อยไหม
เจ้าแล้วน้ำข่อยมา <laughs> จากไปมาใจโอ้คือเป็นนั่งหนักครับ โอ้ยแท้ที่เจียนบอกไอ้แบบเฮาดีใจแน่ก็บ่เว้ย เออเออบอกว่านักขี้ตมนี่มันนี่เมีย ยังล่ะ โอ้ยน้อเว้ยน้อเว้ยน้อ บึ้มบั่มบ่พี่น้องเอ้ย บ่มีจักตัวเป็นไปได้ยังไง
ห้า หก
ใจบ่มีจักตัว
แปด นั่น
โอ้คือตัวน้อยแท้ มีปลาตัวเดียวถือตั้งงวดที่แรกบุญ เอาไหมเอาไหมเอาไหมใส่ของเจ้าใส่ ใส่ใส่ เอาเอารุ่นพี่น้องรุ่นรุ่นของเพื่อนครับ มามาพี่น้องมาเบิ่งปลาครับผม เออเอาไม้ไว้นี่ให้คนเหยียบ
เดือนละเกินหา
นี่ครับผมเมื่อกี้เพื่อนเอามาครับ
ของเจ้าอยู่ไส
บ่มี
<laughs> เอาคือวางซั่น
เอาหมดได้เนาะ เดี๋ยวก็ได้
เกินหากันยังบอก
ว้าพี่น้อง มวนมวนครับผม อหย่างนี้ในกระสอบนั่นแห
โอ้ยมันจะแห่มาเราเรียกเอา
มีแต่แหนะครับมีแต่นี่
พูดไหมในกระสอบมันอยู่ไง
แห่
แหคือมันคือปลาเนี่ย
ปลาเอาขึ้นอำเภอเอาขึ้นไปแซ่เมื่อกี้นี่ฮะ
เอาเอาปลาขึ้นไปแล้ว
ขึ้นไปแล้วครับ
สามเส้นมี
พี่น้องเพื่อนเอาปลาขึ้นไปรอบนึงแล้วครับผมผมจะบ่เสียเวลาครับผมมา
พี่แต่สามหามีคนเดียวอ่ะ
ข้ามาหมู่อยู่นี่บ่ได้แล้ว ติดตามครับผม
เอามาใกล้ๆไหมเอากระมังมาใกล้ๆดิแม่เอามาเบียด
พี่น้องครับผม ผมไม่ได้ปลดป่าน้ำมูกกระเจ้าอยู่ครับข้าแต่ไปทายกระเจ้าครับผม กระเจ้าก็ว่าแซวอยู่ครับว่าได้ปลาตัวไปผมก็ว่าพ่นได้ครับเพราะว่าข้าไปทายแต่กระเจ้าครับผม เดี๋ยว ที่กระถิกบานนี่นะครับผม <laughs> ผู้ใดมันมุดดึงของผมบ่นี่ ผู้ใดมันมุดดึงของข่อยมันหันตึกๆอ่ะ
เอาคอแล้วบัดนี้
บุ้ยเขาควาหันเด้
อย่าห่าวตรงลงไปห่าว ห่าวเขาคอปั้นนี่ แหมมันลูกเบามันจะลงสายแล้วสาย
พี่น้องส้นมือตัวหนึงครับผม
นี่ตัวเดียวแล้วตัวสุดท้าย
<laughs> ผู้จีแซวกับแซวครับผมนี่ตัวหนึงครับผมถ่ายใกล้ๆให้มันตัวใหญ่ๆครับพุทธจีได้
ตัวเดียวแล้วตัว
ว่าตัวใหญ่ไปหาบอกกี่ไร่วันนั้น <laughs> บึ้ม
นั่นเต็มเข้าหยะเลยบัดนี้
ขี้ตุ่ม โอ้ได้ได้อยู่ครับผมหาตัวอยู่ใครก็มาถือครับผมมามา เอ่อ ผู้ใดบอกผมให้ผมถือหาตัวหัน ปลดครับผม มีตัวหนึ่งสองตัวก็ต้องปลดเอาทำนั่นแล้วเอาลายเถอะ ตายยังสิ
ข่อยว่าสิหว่านเล่นนำฝั่งสิมีปลาขึ้นมาบ่
มีแต่อันนั่นแหละยังก่อนละที่ต่ำต่อเมียเนี่ย
เมีย
ใช่ละปากกันแย่งข่อยไปทางใดล่ะ
จักเด้ว
มีอยู่เด้ป่าสวายขึ้นไปยุงเทิงหุ่นเฮาลงมาข้างล่างทีตัว <laughs> วังที่หาวังดึงขึ้นมาก็เห็นป่าอยู่ บัดปลดก็ไม่เห็นป่า โอ้ยอย่ามาเล่นตลกกับผมด้วยเว้ย
นั่นเด้ปลากระแยง
นี่บ่ปลาแง่คือหลอดเหี้ยได้วะ หลอดอยู่วะนี่หลอดดิเนาะ
รอด บ่ค่าเอียงก็ร่อนเนี่ย
ว่าคือแย่งแต่ปากแง่สิตำมืออยู่
บ่ได้เฮ็ดหยังเด้
ดินแพ้ไปเนาะ
บ่ได้เฮ็ดหยังเด้
บ่แล้วแพ้มันโยกมันกับภาพมันปากแง่งดินเนี่ย โอ้ยโอ้ไปแต่เลียใจเลย นับตัวเว้ยผู้หนึ่งหรือบ่ได้นับอยู่
สิว่าเล่นนำหมู่นี่บ่
วานไป น้องผมปลดบนได้อยู่ครับผมนี่ครับ
ไปไหนเจ้า
ไม่ยังล่ะ ได้ปลามาบ่โอ้ต้องหมุนได้ขึ้นมาครับเจ้าตัวบอกเอ่งเป่งครับผม
นั่น
โอ้ยอีกอย่างน้อยผมก็จะเป่งขึ้นกันแล้วพี่น้อง ติดตามครับผมเดี๋ยวผมขอตัวปลดปลาก่อนครับ
บ่เกินนี่หรอกคือ คุณเนี่ย
เอาไปวานมาตั้งแต่นี่
ฮะ
วานมาตั้งแต่ทางกันบ่
ว่าอยู่ทำกันอีนะ
โอ้ย
ว่าอยู่ทางผู้นี้ลอยแพร่มา
ปลาพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยว ขอปิดกล้องปลดปากไปบ้านแหกแข่งกระเจ้าข้าตะบอกบ่ท่านกระเจ้าครับผมติดตามครับผมพี่น้อง นี่อุ้ยบ้านนี่อีโพอีเมวิ่งเลยครับผมพี่น้อง นี่
พูดอะ เต็มเรือไอ้
เอาถุงเอาถุงเอาถุงเข้ามาดู ถุงข่อยใส่ <laughs> อันอันนี้อันนี้ก็ปลาบ่นี่ เอาปลาไปใช้เบอร์ล่ะ
มีเครื่องรถในถัง
เอาไปแล้ว
ไปแล้วครับ
โอ้ย ไปพี่น้อง ปลาจีเน่าครับเบิ่งเอาอยู่ในเรือครับผมนี่อาจจะบ่เห็นนะครับเพราะว่ามืดครับผม กลางคืนครับ ผม
เสียดายแหขันแหบ่มุนกันใช่กว่านี้
ที่เก่าเหรอผมอ่ะ ไอ้พี่น้องเนี่ยไพ่เบิ่งสำรวจเบิ่งที่ทึ่งไอ้น้ำถังน้ำรถครับผมบ่ต้อง
ยุ่มไว้มีแต่ปองยังไง
ไอ้บ่ต้องไอ้นั่นหลายครับผม อิหยังก็ล่ะ
ดูน้ำบ่ไหวมันของซอดึงโลดแล้ว
เพราะว่ามันมืดมันหยังวานแห มันมาคำครับผมมันก็เลยเฮ็ดให้ถ่ายยังบ่ได้ครับผม
มืออื่นมืออื่นมาเลยมืออื่น
อืมบ่มาดอก
โอ้
<laughs>
มืออื่นได้สองงานนี่มืออื่น
พี่น้องครับผม เดี๋ยวให้ทายนะครับ
ครับ
ป้าดนี่เพิ่นสะดุ้งนะครับนี่พี่น้อง ของบักไงนึงครับผู้หนึงกำลังพายไปอยู่ไสนอสินำไปทายพี่น้อง
เข้ากล้องแน่น่ะ
เออมามาครับพี่น้องมือนี้อาจสิมืดแน่แต่จะให้เบิ่งป่าครับผม นี่ ป้าดสะดุ้งนะครับนี่สะดุ้งครับผม เห็นเป็นสะดุ้งครับผมนี่ จะจะมาแต่เช้าผมบ่นี่ หรือมาบางบ่าย
มาวัง บ่ายนี่
บางบ่ายเนี่ยนะ เออ
เอาขึ้นไปเที่ยวหนึ่งแล้ว
เอ้ยนี่เพิ่นแบกไปครับผม อีกทีมงานหนึ่งจักเผาจักย่างจักกีครับผม นี่ เผาย่างกีครับผม
เปิดเบิ่งช่อง YouTube บ่
เออแล้วก็นอนครับผม <laughs> พี่น้องป้าดถังแดงบักไงเลยครับผม ขึ้นเลยครับ เปิดทางไหนล่ะนี่ อ้าวเพิ่นเกื้อฟ้าไว้ทางพุ่นล่ะ <laughs> พี่น้อง พี่น้องทางนี้โมเมนต์น้อยๆนะครับผม เบิ่งเอาครับ มื้อนี้ผมบ่ได้ถ่ายตอนวานตอนหยังดอกเพราะว่ามันยากครับลงไปนี่ยากเนาะ ไอ้จีมีเวลาถ่ายพี่น้องบ่มีหรอกครับ มึงปาดของเพิ่นครับ บืนมาอีกบ่นี่
บ่แน่
บู๊ยเพิ่นบอกว่าบ่แน่พัน ทางนั้นมีบ่น่ะ
มี มีทุกถัง
ปิดครับผมพี่น้องอันนี้ไปเบิ่งอีกทางหนึงครับ เปิดทั้งหมดครับผม เออ แอมพามพามซ้ำกันพี่น้องปาดอันนี้สะดุ้งหรือแห่ครับ
แหครับ
แห่นะครับนี่พี่น้องเบิ่งเอาครับผม โอ้ บ้านอยู่ไสครับนี่ อยู่แถวนี้
จตุร้อยเอ็ด
จุลพัฒน์โอ้ มาไกลเฮือนครับผมพี่น้องอ้าวปิดไปครับผม พี่น้องเพิ่นปิดครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งเอามาเทครับผมพี่น้อง โอ้มื้อนี้ทายยากครับเพราะว่าลงไปนี่โมเมนต์ว่า เฮาสิวานอยู่ฟังห่วยครับผม นี่ครับ นี่ครับผมปลาครับผม เอามาแซมแข็งไว้ครับผม เมื่อครับ เมื่อว่าเฮาจิ ยืนอยู่ฟังห่วยครับเพราะว่าน้ำมันเต็มข้อห่วยแล้วมันก็ลุ่นเออขึ้นมา ย่างลงไปตั้งไกลครับผมนี่ ว้า ยังไงครับผมพี่น้อง มานบ่ <laughs> มา มานมานครับ เออเดี๋ยวจะลงไปไหมครับผมติดตามครับ เดี๋ยวเอาอันนี้ใส่ก่อนเป็นร้อยครับผม เอาเรียกออกนะ เอา นี่ครับผมพี่น้อง ได้ทำนี่แหละครับ เออเดี๋ยวจะลงไปไหมครับผม ติดตามครับ ที่พวกค่อยได้ทายนะครับเพราะว่าลงไปในน้ำอันตรายครับผม กล้องเปียกโกปูก็ลงไปอยู่แต่ว่ามันบ่ถนัด เออโอ้ปรากฏครับผมปรากฏ ปรากฏครับผม ไปเรื่อยๆครับผมขึ้นนี่ เออ ปูนไฟนี่หลายขนาดครับพี่น้อง พี่น้องมึงเอาได้ครับนี่ ไฟค้นหาป่าครับผม เห็นบ่ครับ นี่ ทั้งเบิดเลยครับผม อ้อมทีบเลยครับ เอา ติดตามครับผมไปเรื่อยๆ เออจนกว่าเขาสิเศร้าสิกลับบ้านครับเดี๋ยวก็จะจบคลิปตอนกลับบ้านครับผม อันที่เห็นเข็นนี่โมเมนต์ยังนะครับผม โอ้โห ป่านะครับผม เอารถเข็นมาเข็นเหรอครับ
ย่างได้บ่ล่ะ
ไปยังสั่นละฮะ
เละ
เอาไปยังสิแหละ
บ่แม่นอัน
ผมบอก ไหนผมบ่ได้ใส่รองเท้าดิ โอ้พี่น้อง เข็นป่าซอยเพิ่นครับ โอ้ยหนทางครับผม เอารอดตายแล้วครับ เอ้
สำหรับอันนั้นเรือก็มัน
บ่ใส่เรือบ่
แม่น เรือเนี่ย
มาพี่น้องมา
ใส่ยังไง
พามาติดตามป่าเพิ่นครับ พี่น้องครับ นี่เจ้านี่เพิ่นมาตั้งเมื่อคืนนะครับผมนี่
ว่าจะได้บ่เห็น
นี่เอารถเข็นขึ้นมาบางหันครับผม เพราะว่ารถปีกอัพลงไปบ่ได้เนาะรถติดครับเดี๋ยวจะพาติดตามของเพิ่นครับ อันนี้เต็มบ่บ่เหลือ
เอาน้ำแข็งออกเบิดแล้วมันก็บ่เต็มเลย
บึ้มพี่น้องนี่ว่าบ่เต็มได้ครับนี่ วานผู้เดียวเนาะ
ผู้เดียว
โอ้ยเพียงใดครับผมพี่น้อง บ่แม่นหยังดอกผมจะพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งเทิงๆอีกเพิ่นมาได้ตั้งเมื่อคืนนี่ครับมื้อนี้ก็นับเป็นคืนที่สองเนาะ สองคืนครับกับกับมื้อหนึ่งครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเพิ่นนะครับ อยู่ข้างบนเพิ่นว่าเป็นยังไงพี่น้องมา
อันนี้น้ำแข็งเสือพุ่น
ถังไงครับผมพี่น้อง เดี๋ยวบนโชว์ครับผม
เต็ม
โอ้ย
แข็งอัดไว้
โอ้มือเจ๊เย็นเลยครับในนี่ป่านะครับผม นี่จงลงซ้ำนี่ก็เป็นป่าแล้ว เพิ่นต้องอัดไว้เนาะเพราะว่ามันมันมันสิ บ่อันนี้ครับผม
จะบสด
เออมันสิบ่สดต้องนอกไว้ครับผม เออแต่ว่าทีมงานผมบ่นมาเลยนี่อีกเจ้าหนึ่งครับแค่เดียวขึ้นเอาต้องเอานี้ลงไปเห็นบ่ ลงเปียวขึ้นมาอีกกันบ่
เพราะว่านี่ขึ้นไปเทพพุ่นแล้วเฮ็ดอะไรเพิ่นนั่น
เอา ยกผู้เดียวสิไหวบ่คันผมบ่ยกซอย <laughs> ว่าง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 บ่ไหวบ่ไหวบ่ไหว เดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่างอันนี้ก่อนไหม อึ๊บซอยเพิ่นก่อนครับ ไปเดี๋ยวผมยกซอย บ่ได้ดิอึ๊บ น้องคนที่เทป่าซอยเพิ่นครับ หลังรัวๆเลยนะครับผมเอาไหนยกต้องยกนี่ อ่าครับผม เอ้ยเทให้ขัง ยังไงคือบอกเมื่อไหร่ติ ไปปะ มือไป
เมื่อเมื่อ
เมื่อเนาะ อ้าวโอ้ยพี่น้องเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งเต็มๆอีกที่หนึ่งครับผม มา นี่ครับกำลังสร้างลงไปครับผม ต้องให้มันจมน้ำแข็งครับ เอา
เย็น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 
เอาให้มันเย็นเนาะเอาปิดไว้ครับผม นี่ของเพิ่นไม่ได้ละแล้วครับเกือบได้สองถัง คันเราใส่กันในเต็มถังใหญ่แน่นอนครับผมพี่น้องฟ้ากันเหลี่ยมพ่อฟ้า ฝนจิตตกครับผมเอา
ครั้งหนึ่งอยู่พุ่น
เดี๋ยวอีกเจ้าหนึ่งเกี่ยวขึ้นมาพาติดตามครับผม ครับเบิ่งว่าเจ้านั้นเพิ่นจิได้เท่าใดเนาะ เอาพี่น้องมาติดตามครับผม
ไปนี่ล่ะ
ใส่น้ำกันบ่ เดี๋ยวเพิ่นสิว่างไว้อีกครับ ให้ทายให้ผมทายครับผม เสี้ยนสะดุ้งนะครับนี่
อยู่ล่ะ
เห็นเป็นสะดุ้งครับผมพี่น้องอุ้ย คักบ่คักบ่ครับผม อืมเบิดละไปนี่เบิดทุกคนละไปนี่ เบิดทุกคนทีมงานนี่เบิดทุกคนละครับผม อยู่ในถังมีบ่นี่ครับ มันมีเนาะใช่ไหมท่านเอาใส่ครับผมนี่ สะดุ้งครับผม มื้อนี้บ่ได้ทาย ตอนว่านตอนยังครับเกะกะครับผมมืดพี่น้อง ทายได้นิดหน่อยนึงมันบ่แม่นแนวครับผมก็เลย มาเก็บตกเอาเลยครับผมพี่น้อง เสียงรถติดบ้านเหนียว รถติดครับผม มา อัน สุกซอยเบิ่นครับผมเออ ไอ้ขึ้นขึ้น ขึ้น พี่น้องเอ้งานเขาครับผมเอ้ ไปแล้วครับผมไปแล้วเอา ไปแล้วครับผมไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอาจะปีนครับผม ไปครับผมไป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  ผม ขาเป็นแผลแล้วนะเพิ่นบ่ได้ครับผม ทีมงานมาครับผม อื้อ จากโลว่าสามสิบโลอยู่บน
บ่ ท่านเบิดดิ
อยู่ไส
นี่กระบะปูน
ยังมีอีกเนี่ย
อืม
อื้อ โอ้รถไถอยู่ไหนเนาะ แรงมาเลย
มันแข็งเจ้าเรือหลาย
อยู่ในถังเนี่ย
ปลาเจ้านี่
อยู่ในนี่เบิดแล้ว ลงเปียวอีกครับพี่น้องเดี๋ยวขึ้นมาครับผม ป้ามาได้นี่ พี่น้องเบิ่งเอาครับ <laughs> เดินอะไรไปนี่
บ่
ฮะ ป้าโต ยังยิงอยู่นะป่านะ
อืม
อ่า อือ ที่ไม่ได้ไปแวะเอาน้ำแข็งอยู่
แข็งเจ้าเรือหลายปานใด
มึงที่ในถัง
เฮ้ย
ในถังนะ
ทางนี้นะ
เดี๋ยวบ่หลายเดี๋ยวบ่ทางนี้มีอย่างทางนี้มันแส่ป่าอยู่
อ่าเรือสำนี
มาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้ เบื่อน้ำแข็งลงปูก่อนนะ
ปูนทึ่ง
ปูปูข้างล่างน้ำเนี่ย โอ้ทุกนี่เป็นตะนองใช่ไหมนี่ต้องน้ำแข็งใส่ตัวนี้ พี่น้องครับผมเบิ่งเอาครับ อืม เอาปลาออกไปแล้วฮะนี่
เอาออกไปก่อน นี่ไป
พี่น้องครับผมนี่ ฟ้าเริ่มแจ้งแล้วครับตีห้า เขาก็เริ่มเอาป่ามาเบิ่งเอาครับ
ตัว
ฮะ
ยังน้อยแต่ไล่สดแต่เบิ่งซุ่ม
กำลัง
ทีมงานเดียวกันนี่แหละอันนี้มันได้จัก
โอ้โห นะครับ
หนึ่งหนึ่งในสี่ให้หนึ่งในห้านี่
ก็ กำลังอย่าตามมาอันบ่
เออนี่หนึ่งในห้า
อุ้ยพี่น้อง ป่าครับผม
เดี๋ยวนี่ไว้กันที่เจ้าป่า
ยังสิเปลี่ยนลงเปลี่ยวอีก
โอ้ยมัน
เอาขึ้นมาแล้วเอามาวันไหนเนี่ย
นั่งอะไร
<laughs> พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาครับผม
แบ่งเอามาเท่าหน่อยเอา
เออ
เดี๋ยวไว้กันที่จิบ
เออ
ไม่ใช่ป่า
ไก่ปิด ลงไปไก่เนาะ
ครับลงไปไกล
โอ้มันสิเต็มแล้วหันป้าดพี่น้องเมื่อเปิดขึ้นเบิ่งเอา เบิ่งเอาครับเบิ่งเอา
ไม่เห็นจังสี่หรอ เห็นจังสี่หรอ
ไม่ยังล่ะ
มาแล้วนี่เพื่อน หางป่าว่าเป็นว่าโอ้น้องวัดป่า นี่ไหม
<laughs> เดี๋ยวจะล่อล่อเบิ่งว่าจิ เขาจะเกี่ยวขึ้นมาครับผมพี่น้อง ติดตามครับผม ปลายีถาเบิ่งป่าเพิ่นเนี่ย บ่ได้ครับผมต้องออกไปครับ เออ อยู่บ่ได้ครับผมแจ้งจางปางแล้ว บ่เป็นหยังได้ไปเบิ่งของเจ้าของเองเดี๋ยวไปเอาน้ำแข็งใส่ครับ ติดตามครับผมมา ครับผมพี่น้อง มีเวลาทายครับหนีฝน ญาติฝนตก มีเวลาจบคลิปเลยจนมาฮอดบ้านครับ นี่ปลาครับผมเบิ่งเอา ในบลายดอก เอาลงใส่ในนี่ครับผม
เพื่อหาได้มาใส่ปลากดปลาเข็งเดียวไป
ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ปึ๊บ นี่ เพียงไดครับ ปิดไว้ครับผมมันสิบ่เย็น ขึ้นแต่สั่งวันที่เลยครับผมมันหลาย ยังเหลือนะครับพี่น้อง ในนี่ก็มีครับผม นี่กำลังขึ้นแต่สร้างแล้วก็ไป อันนี้ไว้ครับ เดี๋ยวอยู่ประมาณจัก แต่บลายดอกครับผมอร่อยลูกครับพ่อ ติดตามครับผมตอนนี้มาราศิวะ ศรีแก้วครับ คลิปอยู่ผมจบว่าไดครับหนีฝน รถจิติด เลยต้องมาจบคลิปอยู่บ้านครับ แต่บลายดอกโลประมาณร้อยโลครับผม ห่วงนอนละครับ จบคลิปเลยครับผม สวัสดีครับผมง่ายๆเลย เมื่อไหร่นอนเมื่อคืนเนาะ สอดแจ้งมากเลย